กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะเก้าเกริกพลตอบกลับนะทำไมต้องเรียกสามล้านนะจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นฮะ
อืม อ๋อ เอาอีกแล้ว ตอนแรกก็เงียบหายไปสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าข่าวนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่คุณเจนนี่เนี่ยเขาก็ไปออกรายการหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาโอเคกับการจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางน้องเก้าเกริกพลเนี่ยเรียกร้องค่าตัวไป สาม ล้าน ซึ่งคุณเจนนี่เนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่สมเหตุสมผลน่ะ จะยอมจ่ายให้แค่ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น ล่าสุดเนี่ยน้องเก้าเขาก็เลยต้องออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวโต้กลับคุณเจนนี่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณเจนนี่ออกรายการนี้ไปเนี่ยก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าน้องเก้าเนี่ยเห็นแก่เงิน น้องเก้าเขาก็บอกว่าตามที่มีข่าวเลยว่าพี่เจนนี่เนี่ยเสนอให้ผม หนึ่ง ล้านบาท แต่ผมไม่ยอมรับเอาไว้ จนทำให้มีคนวิจารณ์ผมในทำนองที่เสียเสียเสียหายหาย ขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าไม่เคยได้รับการติดต่อโดยตรงนะคะ จากพี่เจนนี่เลย พี่เจนนี่เนี่ยเคยส่งข้อความมาใน Facebook แต่ว่าผมไม่ได้เปิดอ่าน เพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อันเนี้ยควรที่จะให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้ว แล้วก็ตัดสินใจแทน ส่วนในการเจรจาแม่ของผมก็มีการมอบหมายให้พี่ทนายเจมส์เป็นตัวแทนด้วย ซึ่งมีคนกลางเข้ามาเจรจาให้ ตอนแรกคนกลางคนนี้เนี่ยเขาเสนอไปให้ตัวเลขมาอยู่ที่ สามแสน บาท ต่อมาเสนอเพิ่มให้เป็น ห้าแสน บาท แล้วก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเพิ่มเป็น หนึ่ง ล้านเนี่ยจะจบไหม จะไปคุยกับเจนนี่ให้ แต่สุดท้ายเนี่ยคนกลางคนนี้เขาก็เงียบหายไป จนทนายเจมส์เนี่ยแล้วก็ทีมงานได้ยื่นฟ้องต่อศาลตามที่เป็นข่าว ส่วนประเด็นเรื่องที่มีข่าวว่าผมเรียกเงินไป สาม ล้านตรงนี้น้องก้าวเขาขออธิบายไว้นะคะว่าเป็นการตอบคำถามของพี่นักข่าว ซึ่งในการสัมภาษณ์พี่นักข่าวถามว่าถ้าน้องก้าวเนี่ยจะเรียกร้องค่าเสียหายจะเรียกร้องเท่าไหร่ พี่ทนายเจมส์เนี่ยเขาก็เลยตอบแทนผมไปว่าประมาณ สาม ล้านบาทโดยประมาณการจากรายได้ที่ผมเนี่ยเคยได้รับจาก
อืม
YouTube ซึ่งต้องมีเอกสารยืนยันที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง และพี่ทนายจะออกหมายเรียกเอกสารแสดงรายได้จากสรรพากร เพื่อให้ทราบรายได้ที่แท้จริงที่เกิดจากมิวสิกวิดีโอเพลงรวมไปถึงเพลง เพื่อต่อรองเรื่องของฟ้องร้องคดีต่อไป น้องก้าวก็บอกว่าถ้าเราเอาความจริงมาพูดกันเนี่ยมันก็จะจบลงด้วยดีนะ
อืม อืมนะฮะใจเย็นๆค่ะลูกขานะคะก็คุยกันได้นะฮะมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะฮะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันแล้วก็คุยกันดีกว่าคุยกันดีๆนะฮะเผลอๆอาจจะ อาจจะไม่ไม่ต้องฟ้องก็ได้นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่ายัง
อืม
มั่นใจแล้วฟ้องกันเนี่ยก็ก็ไม่ว่ากันแต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรไม่ควรทะเลาะกันถึงขั้นฟ้องกันนะฮะ
มันก็เหนื่อยเนาะอย่างที่แม่ว่า
มันก็เหนื่อยทั้งคู่เลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราต้องบอกไว้ก่อนว่ารักสุขภาพไหมฮะ
ค่ะ รักสิแม่
อยากดูแลสุขภาพใช่ไหมคนเราถ้าเกิดรักสุขภาพอยากดูแลสุขภาพเนี่ยนะต้องบอกไว้ก่อนว่ามีหลากหลายวิธี
ค่ะ อ้อๆค่ะ
วันนี้มีวิธีหนึ่งชอบทานแม่น้ำผักผลไม้
อุ๊ย อันนี้หนู love มากแม่อืม
เขาบอกว่าน้ำผักผลไม้ตัวนี้มันพิเศษกว่าน้ำผักผลไม้ยี่ห้ออื่นๆ
ยังไงอะคะ
เพราะบอกว่าทานแล้วเนี่ยจะสวยเหมือนน้องคนนี้เลยนะฮะขอต้อนรับนะฮะน้องปุ้มปุ้ยนะฮะนิพาพรฮะยมจินดาฮะสวัสดีฮะ
อ้าวเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เลิศหุ่นดีเห็นไหม
โอ้โห
ของแม่ว่ามาแล้วจะสวยเหมือนปุ้มปุ้ยหุ่นดี
โอ้โห ค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมได้เห็นไหมคือจะบอกว่าพี่เต๋ารู้
อืม เออ
อ่ะ
เออเออ
ไหมว่า ช่วงแบบว่าโควิดมีแต่คนตัวบวมนะคะ
เออ
ดูปุ้มปุ้ยนะคะ
ค่
เออ
แขนเล็ก
ะ
เออเลิ
ค่ะ
อันนี
ศ
หลัง
้
เออเออ
บางค่ะหุ่นจ้า
ไม่มีส่วนเก
เออิไม่มีไขมันด้วยนะ
น
โอ้โห
ค่
ดูสิ
เห็นไหมกว่าจะหุ่น
ะ
เออ
เป๊ะได้ขนาดนี้กล้าโชว์ขนาดนี้ เคยถึงขนาดต้องปิดตัวอยู่บ้านหลังโควิดเริ่มไม่ออก
ทำไมอ่ะ
อืม
อ้าวโควิดตัวบวมไหม
อ๋อคือกินเยอะขึ้นอ๋อ
ใช่ช่วงโควิดคือแบบ
มันไม่ได้ไปไหนไงกินอย่างเดียวไง
ค่ะอ๋ออ๋อ
เออกินอยู่นู่นอยู่นี่บวมมันบวมทั้งตัวไงมันคือต้องบอกเลยว่าช่วงโควิดหลายๆคนก็ไปไหนไม่ได้ขยับตัวไม่ได้
อืม
ค่ะ
ฮะ
กินขึ้นไปนอนกินอยู่บ้าน
ถูกต้อง
อืม
ออกกำลังกายก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้จนทุกวันนี้หลายคนบอกเอ้ยโควิดหายไปแล้วนะเริ่มจากไปแล้ว
อืม
แต่ทำไมน้ำหนักยังอยู่
มันยังอยู่กับเรา
ใช่
เออ
ค่ะ
ไขมันยังอยู่อันนี้รู้สึกยังไงจ๊ะ
รู้สึกว่าแบบเออมันยังไม่ไปไหนเนี่ยโควิดก็เริ่มไปแล้วนะแต่ว่าความอ้วนยังอยู่
อ่ะ โอเค แต่จะบอกให้วันนี้ใครที่บอกว่าอ้วนอ้วนจาก
อืม
อืม
กรรมพันธุ์อ้วนจากแบบว่าการกิน
ค่ะ
อ่า
หรือว่าอ้วนจากแบบว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะว่าเราอาจจะแบบ
โรคอะไรหรือเปล่าอืม
เป็นการดิ้งเดิมเพราะบางทีเนี่ยช่วงนี้เราก็เริ่มปรับปาร์ตี้ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะปาร์ตี้ยืนแบบเต้นเต้นก็คงไม่ได้
อ่าเออเออใช่ใช่ เออเออเลิศค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีแบบเหล้ามีเบียร์มีแอลกอฮอล์กันบ้างเนี่ยมันก็มีการบวมหรือบางคนอาจจะบวมฮอร์โมน
ฮะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความบวมตรงนั้นบางทีหลายคนแบบเฮ้ยฉันลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักลงแล้วทำไมตัวกลับบวมกว่าเดิม
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งถ้าผู้หญิงเราเนี่ยจะสังเกตง่ายๆใครที่แบบว่าใกล้ช่วงมีประจำเดือน
อืม
อ่
ถ้าเกิดว่าคุณ
อืม
า
ทานพวกแบบเกลือหรือพวกโซเดียมหรืออะไรต่างๆเนี่ยคะมันก็จะทำให้ตัวบวม
อืมโอ้ใช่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  ใช่ใช่
ใช่
หรือว่าถ้า
ใช่
เลย
เกิดว่าเราทานพวกส้มตำเยอะๆ
ใช่ อ่า
ค่ะ
มันมีแบบว่าผงชูรสเนี่ยผงชูรสเนี่ยจะทำให้น้ำในร่างกายเนี่ยมันไปสะสมและตัวบวมขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อืม
ต่อให้น้ำหนักเราลงขนาดไหน
ใช่
แต่ตัวไม่ลงเด็ดขาด
เออใช่
ค่ะ
เออวันนี้พี่เต๋าจะบอกให้เลิศมาก
ใช่ใช่ เออ
น้องจะกินส้มตำกี่ถาดถาดใหญ่ๆ น้องจะกินพิซซ่าถาดใหญ่ๆ
เออ
หรือว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่น้องมีความสุข
เออ
ค่ะ
เพราะว่าน้องไม่อ้วนแล้วก็ผอมลงด้วยหุ่นดีด้วย
เออ
เชฟแบบโอ้โห
เออเลิศตบโชว์ด้วยนะคะ
อ่าอยากรู้ไงมันเป๊ะมันโชว์ไม่ได้
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคืออะไรมันคือน้ำผักค่ะ
มีเคล็ดลับอะไร ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าน้ำผักเป็นน้ำผักที่ชงแล้วหุ่นดี
อืม
อืม
อาจจะงงว่าคืออะไร เดี๋ยวปุ้มปุ้ยให้ดูดีกว่านี่เลยค่ะ คือปกติโดยทั่วไปเวลาเราทานผักเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยหุ่นดีอยู่แล้ว แต่คุณจะทานยังไงเพื่อให้สัดส่วนมันลง
เออ อ่าถูก
อืม
ช่วยในเรื่องของดีท็อกเพราะบางคนบอกว่าไม่ถ่ายริดสีดวงก็มา
ต้อง
ไม่
อืม
อืม
ถ่ายลำไส้ก็บวม แล้ว
อ่า
ค่ะ
ในลำไส้ก็มีในเรื่องของแบบไขมัน
ไขมัน
อืมอืม
เอ่ย
มาเกาะ
อืม
หรือ
อันนี้เรื่องจริง
ใช่
บางทีจริงอันนี้เรื่องจริงเนาะพี่เต๋าหรือว่าเอาง่ายๆเวลาสังเกตนะใครที่บอกว่าหน้าท้องบวมสังเกตนะมันเป็นจริงหน้าท้องช่วงบนช่วงล่าง
เรื่องจริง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  อืม
ถ้าใครที่หน้าท้องช่วงล่างเริ่มบวมแล้วนะ
อืม
โอ้
อืม
มันจะค่อยบวมมา ถ้าตรงนี้ช่วงล่างบวมแล้วเวลาผายลมรู้สึกมีกลิ่นเหม็นเขียว นั่นคือลำไส้คุณเน่าแล้วนะ
อืม อืม
หรือบางทีอาจจะออกมาจากกลิ่นเต่ากลิ่นตัวอะไรอย่างนี้
อืม
อันนั้น
เออ
อ๋อ
คือลำไส้เน่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวปุ้มจะมาบอกเลยว่าน้ำผักทานแล้วหุ่นเป๊ะยังไง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ปกติค่ะเราใช้น้ำหนึ่งแก้วพี่เต๋า
อ่าฮะ
แล้วทีนี้นะคะเราก็จะใช้นะคะนี่เชวิต้านะคะเชอรี่เชอ
อ่าฮะ ชื่ออะไรนะฮะ
เชวิต้าเซอ
เชวิ
เชวิต้า
รี่เพราะว่าเรามีส่วนผสมของเชอรี่นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ เลิศ
แต่เชอรี่เนี่ยถ้าเกิดทานเองเราจะรู้ได้ไงว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าเพราะส่วนผสมของเขามีทั้งหมด
เออ
ยี่สิบหก ชนิดในซองนี้นะ
โอ้โหยี่สิบหก
เออ
ยี่สิบหกชนิด
เลย
โอ้โห
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเยอะมาก
โอ้
ซึ่งไม่สามารถปั่นทานเองได้
ค่ะ
เออ
ไหนจะเป็นแบบว่าขึ้นช่ายฝรั่งก็คือเชอรี่
อ่ะ
เออ
ไหนจะบรอกโคลี่ไหนจะคะน้าไหนจะแบบว่า
โอ้ยจะเฉพาะเดินไปไปหาของพวกนี้ก็เหนื่อยแล้วแล้วบางทีมันก็ได้ของไม่สดด้วย
ใช่ แล้วก็ ยังไม่พอค่ะยังจะมี
จริงแม่
red beet นะคะ ช่วยในเรื่องหัวใจส้มแขกนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะแล้วก็จะมีใช่แล้วค่ะ
อ๋อเขาเป็นน้ำผงสีเขียว
แล้วก็จะมีต้นอ่อนข้าวสาลี่อัลฟาฟา
อืม
หอม
นะคะน้ำส้มสายชูหมักนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าจะเป็น psyllium husk นี่เรื่องแบบว่าสัดส่วนโดยตรงเลย
อ่าฮะ
หรือจะเป็นสารสกัดจากบุกนะคะ
เออ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะคะ เขาจะมีนะกากใยเส้นใยนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยให้ดูนะ
เออ
นี่คนให้ดูเลย
เออ
เห็นไหมคะ
วิกลิ่นหอมลอยมาตรงนี้
กลิ่นหอมมาก
หอม
เลย
เลยอ่ะ
มากเพราะว่าเขามีสารสกัดนะคะจากสตรอเบอรี่
ค่ะ
อ๋อ
มะละกอนะคะบิวเบอรี่ เอฟ โอ เอส นะคะ หรือว่าฟาเล่ไคโตซานดักจับไขมันอีก
เออ
แล้วก็ bitter orange นะคะ มะขามป้อมเมล็ดเทียนข้าวเปลือกค่ะ กัวกัม
เออ
แล้วก็ xylo-oligosaccharide นะคะอาร์ติโชกนะคะเชอริล่าเชอรี่นะคะสับปะรดแครอทแล้วก็
ฮะ
zinc ซึ่งแก้วนี้อย่างที่ปุ้มพูด มีทั้งหมด ยี่สิบหกชนิด
โอ้โหคือปกติถ้าเรากินผักเนี่ยเรากินได้นิดนึงเราก็อิ่มแล้วนะแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วผักจะไปหาอะไรได้ขนาดนี้ไม่ได้นะ
มันก็จะไม่ได้คุณค่า ถูก
เราต้องใช้ปริมาณที่พอดี สมมติว่าถ้าเกิดเราทาน
ค่ะ
เออ
เยอะไปก็ไม่ดีทานน้อยไปก็ไม่
แล้ว
อ๋อ
ดี
ผักเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วไม่สะอาดหรือเราล้างไม่ดีเนี่ย
ใช
เออเออ่เออ
มันก็มี
เอามะเร็งถามหาอีก
อันตรายแทน
มายาฆ่าแมลงอีก
ใช่แล้วค่ะ
จริง
แต่ว่าตัวนี้นะคะ
เออ
ชงดื่มก่อนนอนรับรองได้เลยว่าเวลาถ่ายนะคะ มันจะไม่ปวดบิดค่ะ
ค่ะ
เวลาถ่ายมันจะแบบไหลแบบ
โฟลเลย
เออเออเออ
โฟเลย
ค่ะโอ้
เออ
แล้วนี่
กลิ่นหอมม
หอมมาก
หอมจ
าก
หอมไหมนี่ขนาดอยู่ไกลๆยังได้กลิ่นเลยนะ
ริง
กลิ่นหอม
ใช่ใช่ได้กลิ่น
นี่คือจะบอกเลยว่าทั้งหมด
หอมม
กลิ่น
เนี่ยเป็นสารส
าก
หอม
กัดจากธรรมชาติ
เออ
แล้วก็
ค่ะ
เออ
สารสกัดของเขานะคะ ดีต่อลำไส้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่บอกว่าตอนนี้นั่งนานๆริดสีดวงมาท้องผูกกลิ่นตัวก็เหม็นปากก็เหม็นแนะนำเลยแล้วกันค่ะ ตัวนี้ชงดื่มก่อนนอนเท่านั้นเองตื่นเช้ามาถ่ายปกติไม่
ก่อน
เออ
บิดก่อนนอนหนึ่งซองหรือว่าน้องบอ
นอนหนึ่งซอง อ๋อ
อ๋อ
กว่าอุ้ยน้องอยากจะเอวบางร่างเล็กพี่ขอสองซองก็ได้
ค่ะ สองซองก็ได้เหรอ
ใช่แล้วค่ะทานก่อนนอนนะคะ
เออ เลิศ
ตื่นเช้ามาหน้าท้องจะแบนราบ
อืม
เออนะ
จะทานอะไรเข้าไปไม่ต้องกลัวพิซซ่าถาดใหญ่หรือว่าจะกินแบบว่าหมูหมากาไก่กินไปเถอะไม่ต้องกลัวเลย
เออ หมู
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแบบโหยหมู
กระทะไม่ต้องกลัว
อ่า
กระทะชีสนะตอนนี้อือหือหรือว่าจะเป็นแบบ
เออ นะ
พูดแล้วน้ำลายไหลน้องชอบกินชีส
อะไรอะอะไร เออเอออ๋อ
อ๋อ
ตัวอ้วนเลยนะ
ใช่
เออ
อ้วนไหมล่ะ
ไม่อ้วน
โอ้เนี่ยดูแขนดิ
เดี๋ยวนี้กินได้หมดทุกอย่าง
เออ
ใช่แล้ว
เลย
firm ด้วยนะคะนี่
ค่ะ
เออ
นี่ดูโอ้โห
อ๋อ
firm ขนาดนี้ถ้าไม่ใช้นะคะเชวิต้าเชลลี่บอกได้เลยว่าไม่เห็นผลอย่างแน่นอนแต่หลายๆคนบอกอ้าวผอมขนาดนี้ออกกำลังกายหรือเปล่าคือปุ้มปุ้ยก็ออกบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเราจะมีอีกหนึ่งตัว
อืม ค่ะ อืม
นั่นก็คือนะคะเป็นแบบเป็นแบบในการทานเป็นเม็ด
อ่า
แคปซูลอืม
ใช่แล้วค่ะตัวนี้มันจะเป็นตัวเร่ง burn ใคร
เออ
ค่ะ
ที่บอกว่านั่งอยู่อ้าวปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยตัวเล็กนี่แต่จะบอกว่าจริงๆก็เคยอ้วนมาหกสิบกว่าแปดกิโลนะ
โอ้
โอ
ใช่จน้ตอนนี้เหลือแค่สี่สิบห้ากิโล
โอ้โหลดไปเยอะเยอะเยอะมาก
โหลดไปเยอะมาก
ใช่แล้วก็กว่าจะลดก็ต้องใช้ระยะนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวเร่ง burn ช่วยควบคู่กันตัวเร่ง burn นะคะเขาจะเป็นแคปซูลอ่ะเดี๋ยวปุ้มปุ้ยขออนุญาตแกะดูนะ
เออ
ค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อ
ขอแกะเลยนะคะในนี้นะคะ
เออเออ
มันจะเป็นตัวเร่ง burn ยังไง คือในนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสม เอาง่ายเวลาคุยกับปุ้มปุ้ยเนี่ยรู้สึกไหมว่าปุ้มจะตัวร้อน
เออ
ค่ะ
ๆมันเป็นตัวเร่ง burn ตรงที่ว่าเขานะคะ มีส่วนสกัดต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า เวลาเดินเหมือนเราไป
อืม
cardio
อืม
อืม
เวลาเราไป cardio เหมือนเราเล่น weight อะมันจะ alert มันจะ
เออ
อ๋อ
แบบแล้วก็จะมีเหงื่อซึมๆ เพราะว่ามันเผาผลาญทุกส่วนของร่างกายทำให้
ค่ะ
อืม
ไขมันที่มันอยู่นะคะ นี่นะเป็นแบบนี้นะ ไขมันที่มันอยู่ตามแบบแขนตามพุง ตามหน้าท้อง ตามนมตามหน่อเพราะผู้หญิงเนี่ยนมมันไม่ได้มีด้านหน้านมมันมีสีหน่อข้างหลังอีกเดี๋ยวบางทีช่วงแบบช่วงเอว
เออ เออเออ
ใช่ใช่
เนาะมันก็จะมีแบบหน่อๆตรงนี้อีก
เออเออ เออใช่
ค่ะ
ไอ้หน่อทุกอย่างมันหายไปมันก็ทำให้แบบ
อ่ะโชว์ได้ทุก
เออ
อ่
เออเออ
สัดส่วน
าจะบิดยังไง
ค่ะ
เออ
ก็ได้อะไรประมาณนี้เห็นไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทานง่ายๆประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อ
ค่ะ
หนึ่ง วันเท่านั้นเองค่ะก็
ค่ะ
อืม
สามารถทำให้เร่ง burn ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยใครที่เคยกินเอาง่าย อย่างปุ้มมาเคยอ้วนปุ้มจะเคยกินพวกยามาเยอะ
อืมอืม
ค่ะ
กินพวกแบบเข้าคอร์สลดน้ำหนักมาเยอะเวลากินยาบางทีเราแบบจะเบลอร์เนาะ
อืมอืม อืม
อืม
ขับรถบางทีแบบเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น
เออเออ
หงุดหงิดง่ายหงุดหงิด
อารมณ์เออใช่
เออเออ
มันจะเป็นอารมณ์แบบแต่อันเนี้ยดูสังเกตหน้ายิ้มคุยได้ร่าเริงผิวพรรณเปล่งปลั่งเพราะเขาไม่มีส่วนผสมของยานั่นเอง
ง่าย ค่ะ ในหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
ในหนึ่งกล่องมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทานได้เยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชม
อ๋อ
เพราะตัวนี้เขาจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นส้มแขกเอ่ย หรือว่าจะเป็นพริกไทยเอ่ยนะคะ
อ๋อ
ที่จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญค่ะ รวมทั้งยังจะมีไคโตซานช่วยดักจับไขมันนะคะ มีในส่วนของ L-Carnitine นะคะ ตัวนี้บอกได้เลย ใครที่อ้วนๆลองไปตรวจดู L-Carnitine ในร่างกายมีไม่เยอะ
อืม
ถูก
อืมอืม
ตัวนี้สามารถเข้าไปเสริมเป็น
ต้อง
L-Carnitine ในร่างกายช่วย burn ได้อย่างดีค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะยังจะมีถั่วขาวด้วย
อืม
มีวิตามินซีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระบองเพชร เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอุ้ยอิ่มไม่ค่อยอิ่มกินอะไรไม่ค่อยอิ่มต่อไปนี้คุณจะไม่กินอะไรจุกจิกจะกินแค่พอประมาณจะไม่รู้สึกว่าเอากินข้าวไปแล้ว
อืม
ฉันก็อยากจะกินแบบขนมหวานบัวลอยนิดนึง
อันนี้อันอาการนี้จะหายไปอาการนี้จะหายไปถูกต้อง
ใช่ แล้วก็การเบลอต่างๆ
อ๋อ
ก็จะหายไปจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็กินแล้วโอเค แล้วฉันก็คุยกับใครได้ไม่หวีนวิง
ค่ะ
เออถูกต้อง
คือแบบเออเนี่ยมันเป็นผลดีของเขา
อืม
อืม
เพราะเขาไม่มีส่วนผสมของยาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญถ้าทานเซตนี้นะ
อ่า
ทั้งในส่วนของน้ำผักชงดื่มนี้นะคะรวมทั้งในตัวเร่ง
อืม
burn เนี่ยนะ เซตนี้
อืม
บอกได้เลย จะเอากี่โล ปุ้มปุ้ยจัดให้ลดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยจัด
เออ
อ่า
ไปเป็นเซตแบบเนี้ยราคามันจะแพงไหม
อ่า
ถูกต้อง
อ่ะ
เอาเห็นหน้าแบบนี้ถึงสวยแบบนี้ก็สวยประหยัด
อ่ะ <laughs> ยังไงคะยังไง
เออ
อ่ะวันนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยน้ำผักชงดื่มนะคะ ก็คือจะเป็นหนึ่งกล่องนี้นะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดซอง
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้ไม่แพง
แล้วก็ในส่วนของกล่องนะคะที่เป็นแคปซูลนะหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด
อืม
สามสิบ แคปซูลราคาอยู่ที่
ค่ะ
หกร้อยเก้าสิบ บาท ไม่
เออ
ค่ะ
แพงเลย
ไม่แพงไม่แพง
แต่วันนี้ลดลงไปอีกค่ะ เซตนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาท วันนี้ไม่ขายค่ะ
ฮะ
ขายเพียง แปด ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ โห
เอาเห
อุ๊ย
ทำไมลดเยอะ
รอ
เดี๋ยวจริงๆอะตอนก่อนจะเข้ารายการอะเขาบอกปุ้มว่าเขาขายอยู่ที่เก้าร้อยนะนี่คือถูกลงไปอีกนะเนี่ย
จังเลยอ่ะ คือลดลงให้อีก
เออเออ
เออนี่เหลือแปดร้อยห้าสิบบาทนี่คือต้องใช้เลยเพราะปุ้มอะซื้อเต็มที่ก็แค่เก้าร้อยที่คือถูกที่สุดแล้วนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่คือแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคุณผู้ชมเพราะ
โห อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ฉะนั้นคุณผู้ชมอยากรู้ว่าติดต่อยังไงนะคะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอเราไม่มีเบอร์โทรนะคะต้องบอกเลยแคปหน้าจอแล้วทักไปที่ Facebook นะคะพิมพ์เลยค่ะแฟนเพจนะคะเชียววิต้า
เออ
แฟนเพจเชลวิต้าแคปหน้าจอนะคะแล้วรีบเข้าไปเลยบอกเลยว่ามา มารายการคุณแม่
เออ
เอาราคานี้เลยแปดร้อยห้าสิบหรือว่าจะทักไปนะคะที่ ไลน์ แอดนะคะพิมพ์ at sign ด้วยนะคะเชลวิต้า C E V I T A นะคะ
เออ
พิมพ์ไปหรือง่ายแคปหน้าจอแล้วรีบติดต่อไปเพราะเราจะให้เฉพาะวันนี้เท่านั้นในรายการสดนี้ใครที่ดูอยู่แคปหน้า
อืม
ค่ะ
จอไปเลยค่ะใน Facebook หรือจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้ให้ไปเลยในราคาแค่แปดร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งแบบชงดื่มด้วยได้ทั้งแบบ
อืม
burn ด้วยคิดดูว่ากินแล้วจะมีความสุขขนาดไหนจะเพศไหนก็กินได้ไม่จำกัดถ้าคุณตัวอ้วนเป็นตันๆคุณมีเป็นหมูอยู่ในตัวเอาความหมูออกไปจากร่างกายเถอะค่ะเพราะต้องบอกเลยวันนี้ผอมง่ายๆดูแลดีดีหุ่นดีดีมีความสุข
เลิศ อ่า อ่านะฮะต้องขอขอบคุณน้องปุ้มปุ้ยมากเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงห่
ขอบคุณ
ะ
น้าคุณผู้ชมนะฮะนี่โอ้โหเรื่องนี้ปวดหัวมากเลยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเขาบอกว่าส่องธุรกิจบ้านของนิธิไพศาลกุลนะฮะหลังแม่ไม้ประกาศขายรถนะฮะเอาเงินคืนให้กับให้ให้ให้ลูกกับซาร่านะฮะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
รายละเอียดเป็นไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ